สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC สาวน้อยครับ น้องอิงมาแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายด้วยคนนะครับ
อนุญาตนะคะ
ถ่ายเลย
อันนี้อย่างนี้มาตรงนี้นะ
ครับ
เด็กน้อยเอาออกก่อนลูกเขาจะถ่ายแล้ว
เนี่ยบรรยากาศ
กล้องมาละลูกผลิตภัณฑ์
พี่นาโนบอกให้หน่อย เด็กน้อย
ผู้จัดการกองไทยนี่ก็ดูแลเลยเนาะสวัสดิการนี่เนาะ
อันนั้นคนผมเสียเลยนะ
สวัสดิการก็เบิ่ง
อันนั้นไว้งั้นแหละไม่เป็นไร
เป็นงานเชียงเชียงมาตรทาง
ประชันประชันนะลูกพ่อขออนุญาตประชันกับอ่าช่องประซิวว่าสร้อยหน่อยนะ
โอ้
ป๋ารู้ว่าช่องอ่าน้องฮักแพง
ไม่เอาไปอ่ะ
อยากอยาก
ช่อง
ไปอีก
พ่อมดพ่อมด
พ่อมดใช่
เรียน FC น้องๆทุกคนนะครับ อันนี้คือบ่ได้คือคือบ่ได้อัน
ยังไม่ทำอะไร
เฮ็ดให้น้องเป็นแบบนี้นะครับว่า product เขาอยากได้แบบนี้นะครับ
เอา product เขาทำให้เหรอ
ใครรับ
เขา
ไป
เขาอยากให้
อ๋อเขาทำให้
ครับ
ผลิตภัณฑ์พิเศษ product พิเศษ
มีผลิตภัณฑ์แล้ววันนี้ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ยังหาไม่เจอไงตอนนี้
เอาผลิตภัณฑ์เสียไปใส่
ผมมันจะคือแห้งแท้
นี่ครับ
นี่เลยเอานี่ไปใส่เอามาแจกนะแบบว่ามาแจกคนในวงแบบว่าแต่แบบว่าทุกคนแบบต่างคนต่างอันนี้มาแจกเด็กน้อยตรงนี้กับ
เขาสิทาย เขาจะทาย
ดูแล้วก็วนหน่อยไม่ได้ไง
เออมามาแจกมาซื้อไม่มีอะไรเป็นเพลงผู้สนับสนุน
เนี่ยไอ้ปั๊มแบบทำไมไว้ผมทรงนี้ก่อนอ่ะไว้ทำไว้ก่อนใช่ไหม
เขาให้แบ่งเซตค่ะ เซตผมสวยกับเซตผมเสีย
อ๋อ
แต่ประเด็นคือเฮาเด็กผมเสียไง
อ๋อสองเซตใช่ไหม
ใช่ค่ะพ่อ
แต่ทำไมไม่น่าเชื่อเลยว่าเซตผมเสียจะไม่สวยกับเซตผมดี
ว้าย
เอ๋
ปาก็ชมไปขนาดหน้าไม่แต่งนะนี่
คุยให้ลูกสาวสวยอยู่นะ
ในรถอิงนี้จ้ะ
รีบมาซ้อมกันเลย
เนี่ยเจ้านายเวลาถ่ายอ่ะ ค่อยๆกระซิบนะ อย่าตะโกนมันเข้าแบบว่า YouTube อ่ะไม่มันอายเขาเหมือนกันนะ
โอเค
อันนี้หัวงอกเลยนะ สวัสดีจ้าน้องเอ็มจ๋านั่นแหละ
เช็ดกล้องได้ไหมคะ
ฮะ
เช็ดกล้องหน่อยได้ไหม
โอ้ใช่ เดี๋ยวขออนุญาตเออใช่
ได้เอาไป
โอเคครับบรรยากาศ
มันจะเป็นถุง
ถือมาให้เลยน้องกันอ่ะ หรือว่าพวกนี้
มันกล่องมันอยู่ข้างในห้องไงนั่นไม่ได้เอาออกมา
บรรยากาศน้องหญิง
ไม่เห็นอยู่ใน
มาแล้ว พักที่เดียว
เห็นอยู่ในห้องเหมือนกันค่ะ
KC แล้วไปโรงพยาบาลตอนไหนฮะอ๋อแหมม
เดี๋ยวเสร็จนี่แหละครับต้องไปอีก
ไปเลยครับ อืม
สรุปว่าเกล็ดเลือดขาวสูง ไออุ่น
อ๋อ
อ่าติดเชื้อ
ติดเชื้อ
ติดเชื้อในร่างกาย
เลือดขาวสูงใช่ไหมเลือด
เม็ดเลือดขาว
เยอะเยอะกว่าเม็ดเลือดแดง
สูง โอ้ยเสร็จปากเลยเสร็จ
อื ม
มันก็หวานกันเลย
เออเพิ่นก็หวานหวาน
เออ
เลือกเลยว่าใครจะรู้ไม่ต้อง
นานๆทีมีมีครั้ง อุ๊ยทำไมคุณน่ารักมากเลย
เอาแจกแจกได้เลย
เออ อาสวัสดีครับผู้กำกับครับผม โอ๊ยนี่ลูกน่ารักมากเลย
โอ้ยกำลังเป็นตาซังกำลังน้อยๆน่ารัก
น่ารักมาก โอ้โฮกำลังแบบ อื
สลับป๋า
ม กำลังสุดยอดเลย ครับผม
นี่
ครับ
ผมเดี๋ยวสิ
โอเค
ใช้นี่เลย
ผมหรือสังตะตังนี่
เออ แล้วก็แจกเลย
ผมหยังนี่
เธอเห็นหรือเปล่า
ผมลืมเธอสวยจัง
นี่เลยเป็นผลิตภัณฑ์มาแนะนำ
เปียง
แต่ใส่ยัง นี่เลย นี่ดิ เออแจก
ถ่ายโฆษณาครับ อ้าวสวัสดีครับพระเอกรูปหล่อ
ครับ
พระเอกรูปหล่อรอครับ แต่แฟนไม่มีครับผม
โอ้
หายากเหลือเกิน ใครจะเอ่อสมัครก็เข้าครับ ผ่านผมก็ได้ครับ
โอ้โฮ สุดยอดครับ
ครับผมสุดยอดน้องเบนครับผมแฟนไม่มีครับผม
สุดยอดป๋าสุดจัดโอ้โพรโมตโพรโมต
ได้เลยครับผมโสดฮะให้เมียเก็บตังค์ด้วย ถ้ามีแฟนนะให้แฟนเก็บด้วย ไม่ใช้เลยขอกินข้าวสองมื้อพอนะประหยัด
โอ้โฮ ขอวันละ 40
อ่าวันละสี่สิบถ้าสนใจทักมาช่องอ่าป๋ามดอยู่ยาวครับน้องเบนรูปหล่อนะตัวจริงเขาหล่อมากยังโสดนะครับผมทำแต่งานนะเงินไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหนแล้วตอนนี้มาช่วยใช้หน่อยนะครับผม โอเคครับ นี่น้องเบนครับแอดมินสาวน้อยครับผู้มากด้วยความสามารถครับผม ครับครับโอ้ยน้องอินเอ่อไอช่องปลาซิวปลาสร้อยขยับไปหน่อยปะสวัสดีค่ะน้องมันอิงจ๋า
ค่ะสวัสดีค่ะปาโมน่ารักที่สุดเลยช่องไอคนเจ้าชู้ช่องนั้นน่ะ
เอ้ยไม่ได้เจ้าชู้ไปทั่ว ไว้ใจไม่ได้ด้วย
ใช่ค่ะป๊า
เข้ากันเนาะ
นะมาใหม่จีบเลย
ใช
ไม่รู้ว่าเขามีแฟนไม่มีแฟนไม่รู้
่ เออเจอเด็กๆเด็กๆที่ไหนก็
อ่า เขาแบบไม่เขาเขาอยากอย่างงี้ไงนี่พูดตรงๆมีเขามาเอ่อกระซิบข้างผมว่าอยากจะเจอรองเท้าเบอร์สี่ห้าไง
ตามมดพี่มด
ยังไงฮะ
ผมถ่ายหมอนอิงมาผมไม่เคยจีบหมอนอิงถามหมอนอิงได้เลย ผมไม่เคยหลอกไม่
อ่า
ใช่เพราะหมอนอิง
เคยเลย
อ่าหมอหมอนอิงเขาแม่หมอไม่ไม่หมอนอิงเขายังไงมึงจีบก็ไม่ติดหรอกเขาไม่ได้มองเองหรอก
มัน มันไม่ใช่ผู้หญิง
ผมไม่เคยจีบครับ
เพราะว่า หน้าตาเขาโอ้โหสุดยอดเลย
ผมไม่เคยจีบ
อย่างนั้นนางฟ้าเลยหมอนอิงอะอย่างป๋ามดจีบก็ไม่ติดเองก็ไม่ติดไม่มีใครจีบหรอกไม่ไม่ติดหรอก
ต่อให้ใครก็ช่างไม่เคยจีบ อ๋อที่ที่
เพราะว่าเขาเขาแน่นอนเขาคุณนายเต็มตัวแล้ว หมอนอิงเขาน่ารักจะตาย
ยัง
นะ
เป็นแม่บ้านค่ะ
เอาแม่บ้านพอ
เป็นแม่บ้าน
อ่าโอเคนะ
ไม่ใช่คุณนายนะป๋าเป็นแม่บ้าน
ครอบครัวแตกแยกเมื่อไหร่ก็โทรศัพท์บอกป๋านะ เดี๋ยวกรอกใบสมัครให้
ป๋านี่สุดยอดจริง
คือคือ
เดี๋ยวป๋าดูแลเอง
เออ อา ครับผม เนี่ยครับ ถ่ายอยู่ อา ครับ เป็นแฟนคลับครับผม นี่ครับ
โอ้ปอมแปมตื่นมาก็แบบนี้เลยอะ
มีน้อง หมิว น้องออมแอ๋ม น้อง
ก็เป็นจังซั่น
น้องสุสายใย แล้วก็โอ้โฮคนสวยน้องอุ๋งอิ๋ง
เพิ่นซื้อพ่อปอมแปมแน่ๆเลย
น่ารักมาก น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย นี่ครับบรรยากาศ
จะเอาเป็นห่อได้ไหมหรือว่าจะเป็นกล่อง
บรรยากาศครับผม
น้องไม่เดี๋ยวนี้มันเหยียบ
งั้นเราไปใส่ถุงธรรมดาแบบ แล้วก็ค่อยจกออกมาก็ได้
ใช่เลยมันใหม่สมบทบาทมากน้องบท
เพราะว่าที่จริงก็เป็นแบบขายของอยู่แล้วเป็นเป็นสนับสนุนไง
เฮ้ยผมมึงมันหยองหน่อยไปเพื่อน
โฆษณาอยู่แล้วเออ
เออ
อา
เดี๋ยวแป๊บนึงแม่เพราะว่าอีกอันนึงมันบ่ได้มีกล่องกำลังคืออยู่ว่าสีใส่ถุงหรือเปล่าแม่แม่มีใครถือกระเป๋ามาไหม
เออโอเค ปลาโมดหัวเราะ
กระเป๋ามีใครมีกระเป๋าไหมคะ
กระเป๋าแบบชายผ้า
โอเคนะครับ นี่บรรยากาศครับผม
ซ่อมไหน นี่แค่ซ่อม
โอ้ย
เดี๋ยวจะรีบลงเผื่อมีคนดูเยอะหน่อย มีช่องใหญ่หลายช่องครับเลือก
เจ๊เปายืมกระเป๋า
เยี่ยมแน่เรื่อยเร็วๆนั่นล่ะ
ดูได้ครับ แฟนคลับ FC เลือกดูได้เลยครับ
เจ้าเสียเป็นดาราตอนนี้ล่ะ
ถ่ายหลายช่องครับ
กระเป๋าเจ้า
นะครับ บรรยากาศ
เป็นแต่กระเป๋า
อา อืม
กูต้องภูมิใจแน่นอนบ่
อย่างนี้สวยมากเลยนะ ลูกสาว
เอาคนไป
น่ารักมาก
เป็น
ใส่คือมีแต่กระเป๋า
ยังไม่ได้แต่งหน้าค่ะพ่อ
บัดนี้ให้น้องถือ
ไม่แต่งหน้าก็ยังสวยอยู่ คนมันสวยตั้งแต่ เขาเรียกว่า น้อง
เราใส่ไว้ในนี้เลยใช่ไหมคะ
ฮักแพงเนี่ยสวยมาแต่ข้างในอยู่แล้ว
อืมขอบคุณค่ะ
ข้างนอกก็ยิ่งสุดยอดเลยนะจ๊ะ
อีกกระเตยในกระเป๋าเตะกระเป๋าเอง
เพราะไม่ได้ถ่ายบ่อยไง
ฝากติดตามช่องพ่อมดด้วยนะครับ พ่อมดอยู่ยาวป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official
ครับ ครับผม อา
อ่า
ครับผม เนี่ยครับน้องฮักแพงครับผม
งั้นมันมันมีหลายมันมีหลายสูตรมันมีสองสูตรมั้งเนี่ย
น่ารักมาตลอดครับผมแฟนคลับ FC
มันเหมือนบางแสง
นี่ครับบรรยากาศนะครับเนี่ย
งั้นเอาใส่ในกระเป๋ากับแม่สูตร
เนี่ยเลือกดูได้ทุกช่องครับผม
อันใส่แล้วก็บ่ต้องเอาออกก็ได้เด้อเดี๋ยวสิไปใส่ให้ดอก
อา อา
ผมคือเป็นเสียส่วนคุณนี่ผมเป็น
ไม่น่าเชื่อเลย 4 คนนั้น น้องอุ๋งอิ๋งจะสวยสุดเลย อืม
อืม
คุย ไม่จริง ๆ แหม อ๋อมแอ๋มอย่ามองอย่างงั้นสิ เหรอ โอเค แสบตา โอเคครับ แฟนคลับ FC นะ น้องอิ๋งสวยสุดนะ
ของเขาจะมีซีนเดี๋ยวละซีนค่ะ
สวยสุดค่ะใช่
แต่คนที่สวยกว่า
ลองรอบหนึ่งหน่อยครับลอง test รอบหนึ่ง
น้องอิ๋งคงไม่มีอันดับรองก็คือน้องหมอนอ
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปเติมตั้งต้นใหม่ตรงนั้นค่ะ
ิงแหม
เดินมาเอามันคือเป็นหน้าที่
สุดยอด เอ๊ะ
แล้วก็ย่างเข้ามา
ป๋ามดจะทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกหรือเปล่าวะ
เออตกใจเบิดเอียงละลูก
ฮะ หมอนอิง ครอบครัวเขาจะแตกร้าว
เนี่ยครับ
ไม่แตก
เอาเลยไหม
ฉานไม่แตกนะ
ค่ะใช่หนู
ลองลอง test ดูรอบหนึ่งครับป๋า
โอเค ยังไงก็
หนูเดี๋ยวหนูจะทุบหม้อข้าวตัว
ลองหนึ่ง
ไม่ๆ
เอง
ไม่ ๆยังไงก็ปกป้องป๋ามดด้วยนะ
แล้ว
ถ้ามีอะไรอะ
เอาได้เลย
โอเคครับ ขอบคุณมากหมอนอิงครับผม สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะคนสวย